โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวกลมหรือช่อง BLACKCAT อีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้เราก็อยู่กันในเกมใหม่ล่าสัตว์อีกนะครับในเกมที่มีชื่อว่า Knightcore นะครับ อ่าซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นแนว Turn Based นะครับภาพ สไตล์แบบอ่า Final Fantasy มั้งผมว่าแบบก็คือคืออยู่นะออกแนวน่ารักน่ารักนะครับโอเคครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเดี๋ยวเราไปชม อ่าตัวเกมนะครับแล้วก็ระบบต่างๆภายในเกมเลยนะครับ ไป อ่าเรามาถึงหน้าตัวเกมแล้วนะครับก็ มาถึงก็มีให้สร้างตัวเลยนะครับอ่ามีสร้างตัวอ่าเราลองสร้างตัวกันดีกว่านะครับ <laughs> นึกว่าจะเป็นเด็กฮัลโหลอ๋อมันบั๊กอยู่อ๋อมีเพศชายเพศหญิงนะครับอ่าลืมบอกไปนะครับว่า เปิดให้บริการเป็นเซิร์ฟเอเชียนะครับก็สามารถโหลดกันได้ที่ อ่า store เลยครับ store ไทยเลยนะครับผม อืมอ่าบ๊อบนี้แล้วกัน โอเค อ่าถ้าให้เลือกนะอ่าชุดนี้แล้วกัน เออเผื่อจะเป็นชุดแบบใช้ตลอดนะครับไอ้ก็ไม่แน่ใจนะ ตานะครับเลือกตา อืมตาเจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์หน่อยกัน อันนี้ง่วงแบบเจ้าเล่ห์อาจจะตานี้ฮะเจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์ อ่าแบบเจ้าเล่ห์เลยนะ อ่าปากแมวแล้วกัน โอเคน่ารักดีนะครับ อ๋อนี่มีให้เลือกสายอาชีพด้วยเหรอเอ้ยใช้ได้นะ เออมาถึงตัวหลักก็เลือกสายอาชีพได้อันนี้เป็นแท้งนะครับ นี่อะไร สองแทงอ่า Paladin กับ Guardian โอเค Guardian ใช้ดาบโล่นะครับส่วน Paladin ใช้อะไรนะ ค้อนโล่โอเค จะมี mage นะครับ เอากระทาเท่ดีนะ Dark Mage นะครับ เฮ้ย Dark Mage เท่มาก Dark Mage ถือเป็นเหมือนดาบเวทนะครับ ธาตุมืดข้างหนึ่งธาตุไฟข้างหนึ่งเออเท่อันนี้เท่น่าน่าสนใจเนี่ย อันนี้ Hunter นะครับ เออนี่ก็ ใครชอบยักษ์ไก่น่าสนใจนะ อันนี้ Fighter อุ้ยนักหมัดเอ้ยนักหมัดก็เท่อยู่นะ เออผมเป็นคนชอบเล่นอาชีพนักหมัดเนี่ยนะครับเออเป็นอะไรที่คลาสสิกนะ เออนี่สนับเท่ดีนะโอเคนี่อะไร โลกเหรอ เป็น assassin นั่นเองครับ โอ้ใส่หน้ากาก เท่อะเท่อะ ตัวละครทำน่ารักดีนะครับเออทำน่ารักดีตัวหลักเรา อันนี้อะไรอะ เบรนอ่านว่าเบรนไหม นักดนตรีเหรอ มีพีซนะครับ เออพีซก็เท่ดีนะ Shaman โอ้ Shaman เซ็กซี่มากเออ ออกแบบได้ดีนะครับมาถึงก็มีให้เลือกเลยนะผมสนใจเนี้ย Dark Mage นะครับ เออขอเล่นนะ Mage แล้วกันเออเท่มากเลย ตั้งชื่อว่า Black Cat กันไป เออต้องไม่มีใครตั้งแม่งเสือก มีไหมเนี่ย มีได้ไหม อ่ะโอเคครับเมื่อผมเล่นไปสักพักหนึ่งครับก็ได้เลเวลประมาณห้านะครับก็จะเริ่มรีวิวตั้งแต่ตรงนี้แล้วกันนะบางส่วนอาจจะยังไม่ปลดล็อกนะครับก็ อ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมไปค้นหากันเองครับเดี๋ยวจะไม่มี secret อะไรให้น่าสนใจนะ อ่ะมาดูระบบภายในเกมนะครับมีมีอะไรบ้างที่น่าสำคัญนะ เรื่องของคอลเลคชันก่อนเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบสะสมอาวุธนะครับเมื่อสะสมก็อาจจะเคลมรับ ของขวัญได้อะไรประมาณนี้นะครับ newbie คืออะไร newbie ก็โอเคก็เป็น quest นะครับอันนี้ผมรับไปแล้วนะเป็น quest รายวันก็กด ทำเสร็จก็กดรับเพชรได้นะครับ บอร์ดกับ อันนี้ยังไม่ปลดล็อกนะช่างมัน เรื่องของบล็อกครับก็จะเป็นพวก กล่องครับอ่าก็ใส่พวกอาวุธชุดเกราะนี่แหละธรรมดานะครับไม่มีอะไร สอนนี้ไม่ปลดล็อกนะอาชมี่ครับก็ เป็นกาชานะครับเปิดตัวนะ สองหมื่นสามพัน เพชรสิบตัว สองพันห้าร้อย หนึ่งตัว อันนี้ก็จะเป็น rate ใช้การ์ดนะอันนี้ rate แต่ละตัวด้วยนะครับโอเคประมาณนี้ อ่ะ มอนะครับก็จะเป็นร้านค้านั่นแหละ ซื้อได้เงินแล้วก็มีเพชรด้วยนะครับ ส่วนของ shop ครับก็มีอีเวนต์มีกิล มี spare ฮีโร่ ก็คือเป็นใช้พวกเหรียญต่างๆในหมวดต่างๆครับอย่างเช่น กิลเงี้ยก็ต้องน่าจะต้องลงอะไรเกี่ยวกับกิลแล้วได้เหรียญมาซื้อนะครับประมาณนี้นะครับ Clash พี วี พี ประมาณนี้ครับ ส่วนโพสมีอะไร มีแค่ประกาศโอเค ครับกลุ่มคืออะไรเกี่ยวกับข้อมูลบอสนะครับ อันนี้ไม่ปลดล็อกนะ challenge นะครับ challenge ก็ตรงนี้มันก็เหมือนกับพวกลงหอคอยอะไรประมาณนี้อันนี้อันนี้ขอปล่อยข้ามไปแล้วกัน โอเคเดี๋ยวจะมาลองลงตรงนี้ให้แทนนะครับตรง battle ธรรมดาครับ ส่วนนี้จะเป็นเนื้อเรื่องนะครับ ผมจะลง เดี๋ยวผมจะ test skill ตรงนี้ให้ดูครับ อ่าในส่วนนี้จะเป็นเนื้อเรื่องนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมา test skill ตรงนี้ให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็จะจัดทีมไว้เรียบร้อยแล้ว turn ไป เจตภาพสวยโอเคครับตัวละครน่ารักดีนะ ในส่วนนี้ก็จะ auto ได้นะครับ auto ได้ชิวๆเลยนะครับ สบายๆเกมนี้นะ เรื่องภาพเอฟเฟกต์สวยงามนะครับติดตรงที่มี bug เสียงนะไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ครับเดี๋ยวนี้คงจะแก้ในภายหลังนะ แต่เรื่องแอนิเมชันนะครับเรื่องเกี่ยวกับ skill ท่าไม้ตายนี้ทำดีมากครับ ถ้ามีเสียงคนจะได้อรรถรสมากกว่านี้นะแต่ไม่เป็นไรครับ เพิ่งเปิดวันแรกนะ โอเค สวยอยู่นะครับ ที่ผมเล่นนี่เท่มากเลยอ่ารีวิว skill นะครับอ่าแล้วเรื่องระบบต่างๆก็ประมาณนี้ มีอะไรอีกไหมอ่ามีฮออีกอันหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะครับใส่คงใส่ของ ใส่ auto ก็ได้นะครับประมาณนี้นะ skill อะไรประมาณนี้แหละพื้นฐานครับ อืมอันนี้คือ อ่าเหมือนเชิญ เอ็น พี ซี ให้มานั่ง ตามโต๊ะตามอะไรอย่างเงี้ยฮะ เป็น member ใส่ไปแล้วสองคนโอเค นะในส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นเหมือนเมืองนะ เหมือนเมืองย้ายได้ครับ อยู่ข้างล่างมันอยู่ล่างเมื่อกี้เหมือนขึ้นไปที่บนยานนะ เออประมาณนี้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะสำหรับเกม Knightcore นะครับโอเคครับใครที่มาชมช่องดำตัวกลมเป็นครั้งแรกครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ก็ตามแต่ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะเพื่อรอรับชมคลิปใหม่และก็ไลฟ์ใหม่จากช่องผมนะครับสำหรับวันนี้ครับการรีวิวเกมมือถือนะครับ อ่าเกมมือถือใหม่นะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ต้องขอจบไปที่นี้นะในเกม Knightcore นะครับก็หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบนะใครที่ชอบก็อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับและอย่าลืมมาคอมเมนต์ทักทายกันได้ในคอมเมนต์นี้นะโอเคสำหรับช่องแม่ดำน้องกลมหรือช่อง BLACKCAT ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ จุ๊บๆทุกท่านนะจ๊ะ ไว้เจอกันครับ